สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับผมจากภาพนะครับ Real Time ที่ทุกคนเห็นใน ไอ จี ของผม ไอ จี ของน้องด้วยนะฮะที่ทุกคนเห็นนะฮะหลายคนสงสัยครับว่ามันคือ moment อะไรหรือเปล่านะครับวันนี้นะฮะเราจะมาบอกข่าวดีกับทุกคนครับว่า ตอนนี้ เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Attack Family แล้วครับผมและภาพที่ทุกคนเห็นนะครับคือภาพเบื้องหลังของเรานั่นเองนะฮะ
Attack ใช่ค่ะ คนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าทำไมถึงเห็น moment คิมกับพี่หมากอยู่ใกล้ชิดกันบ่อยมากๆเลยหลังๆนี้
อื ม
จะบอกว่า เสื้อพี่หมากหอมมาก
แค่นั้นเองเหรอ
หอมจริงๆ หอมแบบชื่นใจมากๆเลย
อ่า
ก็เลยอยากอยู่ใกล้
จ้า ครับอะดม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  หอมนะ
หอม
ครับผมเห็นว่านะครับมีแฟนๆหลายคนมี real time questions เข้ามานะครับผมในเพจ Attack Family นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเริ่มคำถามแรกเลยแล้วกัน
อ่ะ
นะอ่ะ
คำถามแรก
ครั้งแรกที่รู้ว่า Attack ติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์ร่วมงานคู่กัน
อืม ค่ะ
เล่าความรู้สึกแบบ real time ตอนนั้นให้ฟังหน่อยครับเอาใครตอบก่อน
อะไรต่อ
อ่ะผมตอบก่อนแล้วกันนะฮะก็รู้สึกดีใจมากๆครับจริงๆเราสองคนก็ไม่ใช่เราสองคนอ่ะทั้งครอบครัวเลยเนาะ
อืม
รู้สึกผูกพันกับ Attack มานานมากแล้วครับเราเชื่อมั่นในความสะอาดเชื่อมั่นในคุณภาพของเขานะครับว่าดีจริงๆแล้วก็ยิ่งได้มาร่วมงานด้วยกันได้มาทำงานคู่กันก็ยิ่งดีใจครับผม
จริงค่ะ ใช่ ใช่ ดีใจเหมือนกันนะคะ ดีใจที่ได้ร่วมงานกับ Attack ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ
ฮะ
Attack นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือชอบทำงานคู่กันอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าได้
ดีจะได้เจอกันบ่อยๆครับผม
ได้เจอกันบ่อย โอเค คำถามที่สองเลยนะคะ moment ตอนถ่ายงาน ที วี ซี ที่ต้องใกล้ชิดใครเขินกว่ากัน
ใครเขินกว่ากัน มันก็สลับกันเนาะเพราะว่าผมว่ามันก็มันมันมีหลายช็อตเลยที่เราได้ถ่ายไปเนาะ
ใช่ แล้วก็มีแบบภาพ
หลายช็อต
slow อะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ
เอ อใช่ใช่
เออก็ ก็ต้องเขินนิดนึง แล้วก็ห้ามกระพริบตาด้วย มันจะมี <laughs> มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่
ช็อตหนึ่งใช่ที่กล้องมันปุ๊บ
ใช่ เป็นกล้องแบบ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพิ่ง เพิ่งเคยเจอเหมือนกันก็จะไวมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ครับผมคำถามที่สามนะครับเล่าเบื้องหลังถ่ายโฆษณา Attack ซีนหลุดๆของทั้งคู่ให้ฟังหน่อยครับผม
อะไรอีกแล้ว
ของผมอ่ะถ้าใครได้ดูโฆษณาแล้วอ่ะมันจะมีซีนที่ต้องขับรถครับผมตอนแรกเขาก็บอกโทรมาถามก่อนว่าเฮ้ยขับรถเกียร์ธรรมดาได้ไหมผมก็มั่นใจตอบเลยได้ครับพี่ผมเป็นคนชอบรถไงแล้วผมก็อ่ามั่นใจแล้วว่าต้องขับได้พอไปถึงเจอรถสปอร์ตเจอเกียร์ธรรมดาตายแล้วผมก็ต้องหันไปถามเข้าเกียร์ไงวะ
อ่า
เข้าเกียร์ยังไงแล้วก็พอขับไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเฮ้ยดับ ขายหน้ามากเลยครับโอ้โหเสียเสียใจมากแล้วก็ตอนตอนถ่ายคือมันเกิดอาการนี้แล้วมันทำโลกไง
อ่า
โลกเหงื่อแตกร้อนทุกอย่างร้อนไปหมดเลย
เออใช่แต่ร้อนมากเพราะว่าเปิดประทุนร้อน
เราถ่ายกันตั้งแต่เช้าอ่ะใช่ไหมตั้งแต่เช้า
ใช่ค่ะแล้วก็ถ่าย outdoor แบบทุกซีนเลย
ทุกซีนใช่ใช่ทั้งวันทั้งวันแต่ก็สนุกดีได้ทำอะไรหลายอย่างเลยฮะ
outdoor ใช่ ใช่ แล้วก็ได้มั่นใจด้วยค่ะ
อ่า
ว่า product เขาดีจริงๆ เพราะว่า
อืม
อยู่ตลอดทั้งวันแบบนั้นนะเหงื่อก็คือแบบชื้นทั้งตัว แต่ว่ากลิ่นเสื้อผ้าเนี่ยไม่มีกลิ่นอับเลย
กลิ่นอับไม่มีเลยใช่ใช่ใช่
เออ ใช่ของเขาดีจริงๆ
สนุกดี อ่ะคำถามที่สี่
เล่ากิจกรรม outdoor เช่น road trip ตั้งแคมป์ที่คุณหมากและคุณคิมกำลังอินกันอยู่ในตอนนี้ให้ฟังหน่อย
ครับ เฮ้ยผมอ่ะเป็นคนชอบ adventure นะชอบแบบขับรถไกลๆพอขับรถไปถึงแล้วก็ไปแบบตั้งแคมป์ปิ้งย่างถูกไหมแล้วก็บางทีก็พาไปเดินน้ำตก
อ่า อ่า อืม
คือ <laughs> เดินน้ำตกคือมันมันแบบเป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับคนที่เอ่อเอ่อผู้ชายอะเนาะ
จ้ะ
ลุยๆอะเนาะผมแต่ผมก็พาเขาไปเดินแบบเหงื่อจับหลังทีนี่แบบเหงื่อแตกแบบเปียกอะ
แต่คือทุกครั้ง คือทุกครั้งเวลาพี่หมากจะพาไปอ่ะ คือเราจะคุยกันก่อนไงว่าเราจะแบบไม่เอาแบบ
หนักไปเออเออหนักไปฮะ
ทรหดมากนะ อะไรอย่างเงี้ยเอาแบบเบาๆนะ
เรื่องกลิ่นมีความสำคัญอย่างไรกับทั้งสองคนนะครับผม
อ่า อุ้ยสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าเราแบบเป็นนักแสดงเราอยู่กองถ่ายคืออยู่ทั้งวัน
อืม
แล้วก็บางทีก็ไม่ได้เปลี่ยนชุดด้วยบางทีมีซีนบู๊อย่างเงี้ย
ถูกต้อง
เคยถ่ายในโกดังมันแบบทั้งอับทั้งชื้นทั้งฝุ่นทั้งทุกอย่างเลยอะ
ใช่ใช่
เราก็เลยต้องมั่นใจไว้ตลอดเวลา
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญผมว่ามันเป็นตัวที่บ่งบอกบุคลิกของคนได้นะครับว่าแบบเออคนคนนั้นสะอาดคนนั้นแบบดูดีนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
แล้วทำให้แบบคนที่อยู่รอบข้างเนี่ยอยากอยู่ใกล้ๆอยากอยู่ด้วยจริงไหม
จริง
เออ <laughs> ครับ คำถามที่หกแล้วมั้ง คิดว่า แอทแทค ทรี ดี Real Time Anti-Bac ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คุณหมากคุณคิมอย่างไรบ้าง
โอ้โห ก็อย่างที่บอกนะว่ากลิ่นเนี้ยคือบุคลิกของคนคนนั้นจริงๆ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจในผลิตภัณฑ์ที่เราใช้จริงๆ
ครับ
ว่าตลอดทั้งวันเนี่ยเสื้อผ้าของเราเนี่ยจะไม่มีกลิ่นอับแน่นอนนะ
ใช่ ถูกต้อง
จะไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบเฮ้ยมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ยิ่งเราต้องไปเจอคนเยอะๆอ่ะไม่ไม่ใช่แค่เฉพาะในกองถ่าย
ใช่
เราต้องไปออกออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเราเราก็ต้องความต้องการความมั่นใจที่แบบมั่นใจจริงๆอ่ะเออเนาะ
จริง ใช่ แล้วก็เจอแฟนคลับอย่างเงี้ย บางทีแฟนคลับก็แบบขอกอดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ อ่าใช่
เราก็ต้องแบบต้องสะอาดไว้ก่อนอะ
<laughs> ใช่ใช่ครับก็สำคัญมากๆก็อย่างที่บอกไปก็คือมันก็คือแสดงบุคลิกนะฮะของคุณคนนั้นได้ครับผม
ค่ะ โอเค คุยกันพอสมควรแล้วนะคะ
ครับ
ยังไงพวกเราสองคนก็ขอฝาก Attack ทรี
แทร
ดี Anti-Bac ที่มีเทคโนโลยี Real Time Anti-Bac ด้วยนะคะ
ครับ
ช่วยยับยั้งแบคทีเรียแล้วก็กลิ่นบนผ้าขณะใส่ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะ
ครับผมยิ่งบ้านเมืองเรานะครับตอนนี้นะฮะเป็นเมืองร้อนอะเนาะแดดร้อนมีกลิ่นเหงื่อนะครับฝนตกมีกลิ่นอับนะครับแต่ตอนนี้เรามีเทคโนโลยี Real Time Anti-Bac นะครับทำให้คุณมั่นใจได้ตลอดเวลาไม่ต้องกังวลกลิ่นอับครับ
จริงค่ะ ยังไงก็ฝากโฆษณาของเราด้วยนะคะแล้วก็ฝาก
ครับผม
Attack ทรี ดี Anti-Bac ด้วยค่ะ